แผ่นปูนขนาดใหญ่นะครับ ยาวกว่าสิบเมตร น้ำหนักเนี่ยประมาณห้าตันครับ มันก็ขวางถนนพระรามสองขาเข้าอยู่ตรงนั้นแหละครับ นึกสภาพนะครับ คนที่กำลังทยอยเดินทางเข้ากรุงเทพช่วงเวลาประมาณสองทุ่มเศษๆเนี่ย แล้วเมื่อวานนี้รถมากกว่าปกติแน่นอนล่ะครับ เพราะว่าคนกลับต่างจังหวัด มันจะติดยาวแค่ไหนครับท่านผู้ฟังครับ พระรามสองปกติก็สาหัสอยู่แล้ว แล้วเมื่อวานนี้มาเจอเหตุการณ์นี้เข้านี่โอ้โห นึกภาพไม่ออกแล้วครับว่า ท้ายแถวเนี่ยมันจะอยู่ตรงไหนนะครับณขณะนี้ มีตัวเลขผู้เสียชีวิตแล้วสองรายครับ รายแรกเนี่ยเป็นผู้ที่อยู่ในรถ ที่ โดน แผ่นปูนหล่นลงมาโครม ทับ ตัวรถเก๋งคันนั้นนะครับเชฟโรเลตคันนั้นขาด ขาดสองท่อนเลยนะครับ แล้วก็มีผู้เสียชีวิตคาที่ในจุดนั้น หนึ่งศพ ทีนี้ล่าสุดนี้มีรายงานว่ามีผู้เสียชีวิต เพิ่มอีกหนึ่ง ตามข่าวนี่บอกว่าเป็นผู้ที่ ทำงานอยู่บนสะพาน แล้วก็ร่วงลงมาพร้อมกับแผ่นปูน นะฮะไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล สาหัสอีกสองนะครับตอนนี้ สาเหตุเนี่ย ยังไม่ชัดแต่ผู้ว่า จังหวัดสมุทรสาครตอนนี้สั่งตรวจสอบด่วนแล้วครับ สั่งตรวจสอบด่วนแล้วต้องปิดถนนไว้ก่อน เพราะไม่แน่ใจว่าโครงสร้างมันเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ฟังครับ ฟังผู้เห็นเหตุการณ์เขาเล่าเนี่ย อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนเบญจมราชูทิศ ที่จังหวัดจันทบุรีครับ ที่มาเจอเหตุการณ์เนี่ย บอกว่าขับรถตามหลังคันข้างหน้ามา เพิ่งกลับจากงานกีฬาเยาวชนแห่งชาติที่พัทลุง นะครับใช้พระรามสอง แล้วก็ขับรถมา รถของอดีตผอ.เนี่ย มาทั้งหมดห้าคนครับ เรียกได้ว่าเฉียดตายเลยเพราะอยู่ห่างจุดเกิดเหตุเพียงเล็กน้อยแค่นั้นครับ อีกคนหนึ่ง เป็นผู้หญิงอายุสามสิบปี นั่งอยู่ในรถกระบะคันที่ถูกแผ่นปูนหล่นลงมาทับบริเวณด้านหน้ารถครับ บอกว่าตอนนั้น เธอกับครอบครัว มีทั้งเด็กและผู้ใหญ่ห้าคน นะครับ กำลังจะกลับบ้าน มาจากการไปขายของที่วัดจุฬามณีสมุทรสงคราม ตลอดทางก็ฝนตกมาต่อเนื่องก็ขับตามกันมาอย่างช้าๆมาถึงจุดเกิดเหตุจู่ๆแผ่นปูนมันหล่นโครมลงมา ทับรถเก๋งที่อยู่ข้างหน้า โชคดีที่รถของพวกเธอเนี่ย โดนแค่บริเวณด้านหน้ารถครับ ทุกคนในรถปลอดภัย นะฮะ ผู้ว่าจังหวัดสมุทรสาคร คุณณรงค์รักร้อย และผู้ที่เกี่ยวข้องก็ลงพื้นที่ติดตาม สถานการณ์สั่งการ ในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอย่างเร่งด่วนตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ สะพานกลับรถถนนพระรามสอง จุดเกิดเหตุนะครับ กิโลเมตรสามสิบสี่หน้าโรงพยาบาลวิภารามเนี่ย คือปิดซ่อมบำรุงมา เมื่อวันที่ยี่สิบสามมิถุนายนที่ผ่านมานะครับ เพราะว่า มันอายุมากแล้ว และเคยมีปัญหาเกิดไฟไหม้บนสะพานเพราะว่ารถบรรทุกน้ำมันระเบิด แล้วก็จำเป็นที่จะต้องมีการ ซ่อมแซมปรับปรุงโครงสร้าง นะฮะ ซึ่งกำหนดแล้วเสร็จเนี่ย วันที่สามสิบเอ็ด สิงหาคม สิ้นเดือนที่จะถึงนี่นะครับ แต่ว่า มาเกิดเหตุซะก่อนนะครับ